เออไอตอนเย็นเอาลิ้นชักที่หน้าห้องนะ ลิ้นชักสุดท้ายมันจะมีตัวห่วงหมุนอยู่ กับพวกล็อกไอ้เก็บล็อกอะไรพวกนี้ผมยกไปนั่งชุดหมดทั้งพวง อืม ข้างล่างสุดใช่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  ใช่ที่ถามมาใส่กอหญ้า
ครับผมสวัสดีนะครับ สวัสดี FC ที่น่ารักทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเราช่องชอช้างชานนท์ Channel นะครับ วันนี้พาน้องกอหญ้า ฝึกเดินกับแม่นะครับ วันแรกนะครับ พาลงอาบน้ำนะครับ วันนี้วันดีครับฝึก เพราะว่ามีภารกิจสำคัญนะครับ จะไปรับ พี่บินนะครับ พี่บิน วันที่23นะครับ ที่พังงานะครับ พาน้องกอหญ้าไปรับพี่บินครับ ต้องฝึกครับ ฝึกเดินกับแม่ครับ เพราะว่าช้างเยอะครับ
น้ำขึ้นในหัว
ปล่อยเดี๋ยว
มีทางพอดีเลย
เดินไปมั่วครับ เป็นยังไงครับวันนี้ เอ้ย เอ้ย
กล้องนอนล้มนะ
<laughs> โดนเชือก
น้ำสวยมากเลยครับ
โดนเชือกวันแรกครับวันนี้
อืม
มาถึงน้ำแล้วครับ ฝึกเดินนะครับ เพราะว่า มีภารกิจนะครับ จะไปรับพี่บินของเรา โอ้วันนี้น้ำเยอะครับ
ปล่อยเชือกแล้วปล่อยเชือกแล้ว
วันนี้น้ำเยอะ
ปล่อยเชือกแล้วครับ
ก็จะปล่อยให้เขาเล่นน้ำก่อนนะครับ
กระโดดลงน้ำแล้ว
โอ้ย
ปล่อยเขาเล่นน้ำก่อนนะครับ เดี๋ยว
นิ่งไว้
อาบเสร็จค่อยมัดใหม่นะครับ
ไปเลยน้องลงมาก่อน
จะได้รู้ว่า
ถอยมาแล้วน่ะ
เป็นยังไงนะครับ
ลงไปเลยอยากลงก็ลงไปเลย
การลงบ่หรอ การลงก่อนบ่
ลงก็อยากลงไปเลยของอยากตา
<laughs> รอพี่ฝนลงก่อนครับ สงสัย
เลยเดินมาด้วยกัน
ไม่กล้าลงก่อนนะครับ
มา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 
ถอยยุ้ยถอย
พอยุ้ยอาบน้ำผมแม่มากินเลย
ถอยถอย
โอ้พอ <laughs> อุตลุดแล้วครับ วันนี้น้ำเยอะพอดีนะครับ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับผมที่มอบให้ช่องของเรานะครับผม
ฝนเลยปล่อยไปออกเลยฝน
ฝากกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะครับ ผมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ช่องของเรานะครับผม นานๆได้มาเล่นน้ำนะครับกอหญ้า เคยเล่นแต่ในอ่างนะครับ อันนี้มาเล่นน้ำคลองนะครับ น้ำทะเลหนุน วันนี้น้ำเยอะครับ ค่าโค่นน้ำบ่
มันเดินตัดมันซื้อมันสาดเดินซื้อนะ
ท่านใดอยากมาให้กำลังใจก็มาให้ได้นะครับ ที่ KAOLAK ELEPHANT HOME นะครับผมน้องช้างน่ารักนะครับอยู่นี่ อยู่ด้วยกัน5-6 เชือกนะครับ KAOLAK ELEPHANT HOME นะครับผมมาป้อนอาหารได้
โอ้ย
มาเล่นน้ำมาอาบน้ำกับน้องช้างได้นะครับผม ช่วงนี้ก็ไม่มีนักท่องเที่ยวนะครับ ก็ สู้กันไปนะครับผมนานๆมีอยู่นะครับ แต่ว่าน้อยครับ วันละคนบางวันก็ไม่มีเลยครับ ฝนยังฝน ถูกใจแต่น้ำฝนนี่แล้ว น้ำฝนจัดเต็มครับ น้ำฝนจัดเต็ม โอ้ย เอาอยู่เอา ฝนเล่นแรง เอา ถอยอยู่ถอย ตกใจน้ำฝนนะครับกอหญ้าน้ำฝนเล่นแรงเกิน สุดมันนะครับนอนแล้ว จะปีนหลังครับขี่หลังแม่ครับ กอหญ้า ขี่แน่ก็ขี่แน่ขี่เกียร์ เขาขี่หลังหน่อยเขากอหญ้าบอก
ใจเย็นใจเย็น
กอหญ้าขอขี่หลังแม่ยุ้ยนะครับ ว่ายน้ำเป็นแล้วนี่เนาะ
ไปแล้วไปแล้ว
เอาตอนนั้นมันลึกพอสมควรนะปีนหลังโอ้ขึ้นหลังแน่ขึ้นหลังแน่ครับ กอหญ้าขอขี่หลังแม่นะครับ ว่ายน้ำเป็นแล้วนะครับกอหญ้าวุ้ยไปแล้วครับตอนนั้นลึกนะครับท่วม
มาได้ไหมหนู
<laughs> ลอยน้ำเป็นเสยเหรอ
มาได้ไหมเนี่ย
เฮ้ยนั่นดิเห็นบ่นะอะไร
มาเร็วมามา
<laughs>
มาเร็วมา
ขออย่าว่ายน้ำนะครับ
เอามานี่มา
ฝากกดไลค์กดแชร์กันเยอะนะครับผมเป็นกดกระดิ่งด้วยนะครับผม เป็นกำลังใจช่องของเรานะครับผมขอบคุณ FC นะครับที่ติดตามนะครับผมที่ให้กำลังใจตลอดนะครับผม คำแนะนำดีๆนะครับ
ตุ้มตุ้ม อันนี้นอนไม่รู้ท่าเลย
ใครนอนจะปีนอย่างเดียวครับ <laughs> ใครนอนลงก็แยกขึ้นหลังอย่างเดียวเลย
มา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  มานี่มา
ปีนหลังอย่างเดียวครับกอหญ้า
ถูกมาถูกมาถูกมา
ขอให้มีคนนอน
ถอดถอดมา ถอดมาถอดมาถอดมา มาถอดนี่มามาถอด มาถอด ถอดมาถอดมา
เยอะเป็นตะมวนครับ เป็นตะมวนแห้งเลยกอหญ้านี่ ถึกใจหลาย <laughs> ลอยน้ำสร้างหน่อยลอยน้ำ ไอ้ยุ้ยก็เต็มที่ครับ <laughs> ลอยน้ำ <laughs> มุดเอามุดเอามุดเอามุด
ถอยมาถอยมาถอย ถอยมาทุ่มถอยมาทุ่มถอยมาถอยมามาเร็วมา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  มาเร็วมาเร็วมา มาเร็วมาเร็วมาเร็วทุ่มมาทุ่มทุ่มทุ่ม เออทุ่ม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 เออ ตักบอลตักบอลตักบอลเร็วตักบอล
ไม่นอน เอ้ยขี่หลัง
ตัก
<laughs> กระโดดขึ้นหลังไอ้ขึ้นแน่ขึ้นแน่ขึ้นแน่เหรอ
ตักบอล ตักบอลตักบอลตักบอล
<laughs> ตก ขี่หลังอย่างเดียวเลยครับกอหญ้า
เออ ว่ายน้ำเก่งแล้ว
นานๆจะได้มาครับ
ไปปุ๊บลุกปุ๊บลุกขึ้นมาเลย
วันนี้น้ำเยอะครับ
บอกแล้วแม่วันนี้
ทุกวันมาน้ำไม่ค่อยเยอะขนาดนี้นะครับนิดเดียว วันนี้ได้ว่ายน้ำเต็มที่เลยครับกอหญ้า อยู่แต่ในถังครับเพราะว่าไม่สนุกเท่าไหร่
ถอยมาถอยมา
มาเล่น
ถอยมาเร็วมามามา
ตรงนี้เต็มที่เลยครับ
เร็ว มา
น้ำฝนขึ้นนิ่งเท่น้ำฝน <laughs> ปกติว่าจังสี่นะ <laughs> น้ำฝนนิ่งครับวันนี้ เราเจอควันเอาจริงครับวันนี้ <laughs> กล้าดื้อ กอหญ้าเต็มที่ครับ นอนให้
ข้ามข้ามข้าม
ถูกใจกอหญ้าครับ มวนคัก จัดเต็มครับวันนี้จัดเต็มวันนี้กอหญ้าจัดเต็ม ฝึกเดินนะครับหัดฝึกเดินไว้นะครับวันนี้วันแรกนะครับ ก็วันที่23ก็จะไปรับพี่บินนะครับผมที่พังงานะครับ
อ๋อพอ
ก็จะ
เดินมา
ฝึกน้องของยานะครับเพราะว่าไปช้างก็จะเยอะครับจะปล่อยเหมือนอยู่ที่นี่ไม่ได้นะครับ จะปล่อยไปอิสระเหมือนที่นี่ไม่ได้ครับเพราะว่ามันไม่คุ้นกันนะครับ
ขึ้นทีเลย
ถอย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 
ช้าง มาเยอะครับ
ถอยมาถอยมาถอยมา
แต่ช้างพาย ตัวใหญ่ๆอันนี้ อยู่นี่ปล่อยได้เพราะเขาสนิทกันแล้วนะครับก็เลยปล่อยได้
มาเร็วมา เร็วมาขึ้นขึ้น
ครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกันเยอะนะครับผม เป็นกำลังใจช่องของเราด้วยนะครับ จะได้กำลังถ่ายน้องกอหญ้าให้ชมกันเยอะบ่อยๆ นะครับผม น้องช้างอยู่ที่นี่ก็รับนักท่องเที่ยวนะครับ แต่ไม่มีครับช่วงนี้ ก็จะสู้ๆ กันไปครับ
มา มา เห็นมา เห็นมา
ครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ให้รับชมกันเพียงเท่านี้นะครับผม ขอขอบคุณครับ สวัสดีครับ